<coughs> อัดหรือยังวะ อ้าว อัดแล้วนี่วะโอเค สาม สอง หนึ่ง สวัสดีคุณผู้ชมครับ ก่อนที่เราจะเข้าคลิปกัน ผมเนี่ยมีอะไรมาอวดให้คุณผู้ชมดูนิดนึง เอาล่ะไปดูกันเลย โอ้โห เป็นยังไง เอฟเฟกต์ของวิดีโอนี่สวยไหม คุณผู้ชมรู้ไหมว่าการที่เราเนี่ยจะทำวิดีโอแบบเนี้ย เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีทักษะในการทำคลิปก็สามารถทำได้นะ และแถมใช้เวลาเพียงแค่ สิบ วินาทีเท่านั้นเอง ใช่ไหมโบรอสสิทธิ์น้อง เออ เออ พี่ พี่จะขายของก็ขายไปเถอะ อะไรกันเนี่ย นายดูออกอย่างนั้นเหรอเนี่ย คนดูเขาน่าจะดูออกกันหมดแล้ว โอเค งั้นขอขายของเลยแล้วกัน ใช้แอป Vibe เป็นแอปตัดต่อวิดีโอที่คุณผู้ชมใช้เวลาเพียงแค่ สิบ วินาที ก็สามารถตัดต่อได้เสร็จอย่างรวดเร็ว แล้วนี่ก็จะเป็นหน้าตาของแอปนะครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เลือกแบบว่าหลากหลายสไตล์มากๆเลยนะครับ และแถมเจ้าแอป Vibe อันนี้เนี่ยจะอัปเดตเอฟเฟกต์ต่างๆมากมายเข้ามาเรื่อยๆด้วยนะครับ โอ้โห อย่างเช่นเอฟเฟกต์นี้นะครับกำลังเป็นที่นิยมเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะลองกดเข้าไปดูกันครับ อ่า นี่คุณผู้ชมก็จะเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้ เห็นไหมครับว่ามันก็จะมีเพลงประกอบด้วย เพื่อที่จะเพิ่มความเฟี้ยวให้กับคลิปของเรานั่นเอง เอาล่ะ และเมื่อเราเข้ามาที่แอปนี้แล้วใช่ไหม เราก็เลือกเอฟเฟกต์ที่เราชอบ อย่างผมเนี่ยผมจะชอบเอฟเฟกต์อันนี้เนี่ย เจ้าหนูทอม ทอมกับเจอรี่ เดี๋ยวเราจะลองกดเข้าไปดูนะคุณผู้ชม เอฟเฟกต์ของอันนี้นะครับ อ่า มาถึงนี่เห็นมันจะขยี้ตาแล้วมันก็จะแบบนี่ปั๊บปั๊บปั๊บแม่เหมือนกับเอฟเฟกต์ที่ผมได้ทำที่เราเอารูปทัตสึมากิมาลงนะคุณผู้ชม นี่ครับคุณผู้ชมเรากดมาตรงที่ make video หรือว่าสร้างวิดีโอกดเข้าไปเลยครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้นะครับ อย่างเช่นเอฟเฟกต์นี้มันจะให้เลือกทั้งหมด หก รูปนะ ผมจะเลือก หก รูป หก รูปเป็นรูปทัตสึมากิทั้งหมดเลย เมื่อเราเนี่ยเลือกเสร็จแล้วเราก็กด confirm ไปเลยครับ เมื่อกด confirm ปุ๊บเราก็กด save ต่อไปเลยคุณผู้ชม แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าใช้เวลาเพียงแค่ สิบ วินาทีก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าจริงหรือเปล่า เอาละลองกด save เลย โอ้โห โอเคครับคุณผู้ชมมันใช้เวลาไม่ถึง สิบ วินาทีเนี่ยมันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแม่เป็นอะไรที่แบบว่าสะดวกสบายมากๆเลย และเมื่อเราทำคลิปเสร็จเนี่ยเราก็สามารถแชร์ลง TikTok IG แล้วก็ Facebook ได้โดยตรงเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูอีกหนึ่งคลิปแล้วกัน เป็นคลิปที่แบบว่าเป็นรูปผมกับรูปแฟน เออเป็นยังไงล่ะ เดี๋ยวเราลองมาใช้เจ้าแอป Vibe อันนี้เนี่ยในการทำดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
You know you've got to sing along. Don't you know? You've got to pump it up.
โอ้บอกได้เลยว่าอย่างเฟี้ยวอะครับทุกคน แล้วการโหลดแอปนี้เนี่ยมันก็แสนที่จะง่ายง่าย เพียงแค่คุณผู้ชมเข้าไปที่ Play Store แล้วก็พิมพ์คำว่า V I B E หรือว่า Vibe และคุณผู้ชมก็สามารถกดดาวน์โหลดแอปได้เลย หรือถ้าคุณผู้ชมขี้เกียจพิมพ์ ก็สามารถกดโหลดแอปผ่านลิงก์ใน description ผมได้เลยนะครับ เออ แล้วก็ตรงคอมเมนต์แรกด้วย อย่าลืมไปโหลดกันมาใช้เยอะๆนะ ในที่สุดฉันน่ะก็ได้เป็นอันดับหนึ่งของการไต่เขาลานประลองปีศาจแล้ว ก็สวัสดีชาวไทยทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะใครใดๆที่หลงเข้ามาดูด้วยนะครับ บผมวันนี้คุณก็อยู่กับผมเช่นเคยกับช่องโปเต้นะฮะแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกมที่มันจะดีเกมเดียวเกมเดิมที่มีชื่อว่าเกม One Punch Man โบลอสกระแลงด้วงไม่ตายได้ไง โอ้โหเจ้าลูกน้องของฉันเบลซาดิลกาดนายมาทำอะไรที่นี่นะฉันให้แกเฝ้ายานอยู่ไม่ใช่เหรอเอาละครับคุณผู้ชมแล้วในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันใน ไอ ดี หลักของผมอีกแล้ว protae XD ที่เซิร์ฟ สิบสอง เอาละแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปต่อนะครับคุณผู้ชมก็รู้ว่าคุณผู้ชมควรจะต้องทำอะไรใช่แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปเลยนะฮะบอกก่อนเลยนะคุณผู้ชมกดไลค์มันไม่ได้ตังค์เพิ่มนะครับมันแค่ได้กำลังใจจริงๆนะครับโอเคแต่ก่อนอื่นผมจะพาคุณผู้ชมไปดูอันดับกันก่อนเลยละกันของเซิร์ฟนี้คุณกายหงิดเลเวลหนึ่งร้อยหนึ่งครับกับพลังสิบเก้าล้านสามแสนอย่างนั้นเหรอนี่มันพลังอะไรกันเนี่ยแล้วเรามาดูอันดับของผมกันบ้างครับอันดับของผมตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่แปดเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมพลังแปดล้านเก้าแสนจะเกือบจะเก้าล้านละอีกสักนิดเดียวเองนี่เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูตัวละครสุดเก่งตัวละครสุดเก่งของเซิร์ฟนี้เนี่ยคือเจ้าด้วงของคุณกายหงิดที่พลังสี่ล้านสองด้วงตัวเดียวพลังสี่ล้านสองครับแล้วดูนี่เลือดของด้วงครับมีถึงห้าล้านหกแสนโอ้โหเลือดโคตรจะเยอะไม่นึกว่าจะมีคนปั้นด้วงได้ถึงขนาดนี้แล้วในวันนี้ครับเราจะมาทำการล้มทีมปีศาจไต่เขาของคุณกายหงิดนั่นเองโดยการที่เราเนี่ยจะเอาทีมปีศาจของเราไปสู้โอเคครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูทีมปีศาจปกติของผมเลยนะว่าผมจะใช้ทีมอะไรนะครับนี่กดเข้าไปดูเลยนี่ครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือทีมปีศาจปกติที่ผมใช้เล่น พี วี พี ทั่วไปนะครับก็จะเป็น combo กัดก่อนแบบนี้เลยคุณผู้ชมผมจะให้โกลิบัสเนี่ยเร็วเป็นอันดับหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้ skill พ่นพิษกรดไปหาคู่ต่อสู้แล้วเขาก็จะได้ติดสถานะโดน damage ต่อเนื่องแล้วก็จะ combo กับวัคซีนแมนและต่อไปก็จะเป็นโบลอสเนี่ยจะได้เตะเป็น turn ที่สอง combo ก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูตัวหลักๆของผมเลยที่ผมเอาไปสู้กับคุณกายหงิดแล้วกันนะครับนี่ครับก็คือเจ้าโบลอสที่เราจะต้องเอาโบลอสตัวนี้เนี่ยไปเตะด้วงที่พลังสี่ล้านกว่าและเลือดห้าล้านกว่าคุณผู้ชมโอ้โหและดูครับโบลอสของผมครับพลังโจมตีเกือบจะสามแสนนะครับแล้วก็เลือดแค่ล้านเดียวเท่านั้นแล้วก็ส่วนอาวุธเนี่ยก็จะใส่เป็นอาวุธสามดาวอยู่แล้วเอาไว้เตะแบบว่าข้ามจักรวาลข้ามอวกาศแล้วก็ตรงนี้ครับก็จะใส่เป็นเซตป่าเถื่อนนะเพราะว่าเซตป่าเถื่อนเนี่ยมันเตะตัวหน้าโดนตัวหลังแล้วมันก็จะเพิ่ม damage ไปอีกนะครับแล้วก็การ์ด buff เนี่ยจะใส่เป็นโจมตีหมดเลยประมาณนี้นะผมจะให้ดูแค่ตัวเดียวเพราะว่าตัวที่ใช้หลักๆเนี่ยมีแค่ตัวนี้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราก็จะลองเอาทีมเนี้ยไปสู้กับคุณกายหงิดดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงนี่นะครับทีมก็จะแบบนี้เลยคุณผู้ชมและบอกก่อนนะคุณผู้ชมว่าทีมของคุณกายหงิดนะครับเขาจะใส่เป็นนี่เขาจะใส่แค่ด้วงตัวเดียวเท่านั้นเองถึงคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาใส่ด้วงแค่ตัวเดียวก็จริงแต่ว่าไม่มีใครตีเขาลงได้เลยนะที่เขาล่วงมาอันดับที่สิบหกเนี่ยเพราะว่าผมไปตีคุณกายหงิดเมื่อตะกี้นี่เลยก็แน่นอนครับว่าถ้าคุณกายหงิดเนี่ยใส่ตัวละครเต็มของชุดปีศาจเนี่ยผมสู้ไม่ได้อย่างแน่นอนอันนี้เขาใส่แค่ด้วงตัวเดียวเท่านั้นไอตัวที่เหลือเนี่ยเป็นแค่ตัวประกอบนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปลองสู้กับด้วงของคุณกายหงิดเลยด้วยทีมปกติของผมนะคุณผู้ชมเอาละกดท้าดวลไปเลยครับ มาครับเห็นไหมว่าทีมผมจะไวมากๆแล้วก็ใช้จังหวะนี้ครับพ่นกรดเข้าไปครับแล้วโดนไปหกแสนแล้วก็อุ้ยไม่ติดเลยสักตัวแล้วโบลอสผมเตะไปจังหวะนี้ครับนี่คือทีมปกติของผมเลยนะที่ผมจะเล่นนะครับแล้วดูครับเลือดโบลอสผมแทบจะตายแล้วแทบจะแบบว่าไม่เหลืออะไรแล้วครับแล้วก็ยิงเขาไปจังหวะนี้ยิงเขากบกบเขาตายไปเลยครับแล้วก็เราก็ต่อยด้วงเขาไปแล้วด้วงของคุณกายหงิดก็จะได้ต่อยคืนมาครับแล้วเลือดของด้วงของคุณกายหงิดก็จะเต็มนะครับเอาละครับแล้วดูมันเริ่ม turn ใหม่ครับแล้วก็พ่นกรดไปเหมือนเดิมแล้วเขาติดกัดก่อนไหมครับแล้วก็โบลอสเตะจังหวะนี้ครับดูครับดูว่า damage เท่าไหร่ปรั่งโอ้โหสองล้านสี่แล้วผมก็โดนสะท้อนและโอ้โหตายเกือบจะหมดทีมคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าการสู้ปกติเนี่ยมันจะไม่ไหวเราจะต้องทำการวางแผนแล้วก็จัดทีมใหม่เพื่อที่เราจะล้มด้วงแค่ตัวเดียวเพราะว่าทีมของคุณกายหงิดเนี่ยจะมีด้วงเป็นตัวเดียวเป็นตัวหลักเลยนะครับเพราะว่าการที่เราสู้กับคนอื่นเนี่ยเราจะจัดทีมแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าเพื่อคุณกายหงิดโดยเฉพาะเลยผมจะต้องจัดทีมใหม่เพื่อที่เราจะได้ล้มด้วงเขาให้ได้อันนี้ก็คือมันก็แพ้นะครับเพราะว่าเหลือด้วงเขาอยู่อ่าก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชมก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับว่าทีมนี้เนี่ยมันไม่ไหวมันอาจจะเอาไปสู้กับทีมปีศาจของคนอื่นได้แต่ว่าสู้กับทีมปีศาจของคุณกายหงิดไม่ได้เพราะว่าเขาใส่ด้วงมาแค่ตัวเดียวใช่ไหมเราจะต้องเราจะต้องทำแบบว่า debuff ให้เขาติดเยอะๆลุมกระหน่ำด้วงตัวเดียวแบบว่าให้สุดๆไปเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาตัวที่เป็นปีศาจเข้ามาอยู่ในทีมด้วยเพราะมันเป็นศึกไต่เขาปีศาจมันเอาฝั่งฮีโร่เข้ามาร่วมไม่ได้นะครับมันก็เลยเป็นงานหนักเลยเพราะว่าเราต้องใช้ฝั่งปีศาจไปสู้กับเขาเท่านั้นผมก็เลยตัดสินใจครับเอาด้วงอชูราคาบุโตะออกเพราะว่าเราจะต้องการบิสคิงเนี่ยมาเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยติดกระดูกแตกสีแดงนะครับแล้วเราก็ต้องการ buff จากบทขยี้ด้วยมันขาดอยู่ตำแหน่งเดียวพอดีเลยนี่ครับโซนิกเข้ามาแทนราชาใต้ดินครับคุณผู้ชมเราจะให้โกริบาสเนี่ยเคลียร์แถวหน้าเขาไปก่อนพอโกริบาสเคลียร์แถวหน้าปุ๊บบิสคิงครับทำการข่วนและโบลอสในรอบแรกเนี่ยจะทำการตีธรรมดาไปก่อนเมื่อโบลอสตีธรรมดาปุ๊บจะได้ buff กระหน่ำมาเมื่อได้ buff กระหน่ำมาปุ๊บให้โซนิกเนี่ยตีให้ติดบทขยี้แล้วก็ turn ที่สองเราจะเริ่มทำการลงมือตามแผนที่เราได้วางไว้ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแผนที่ผมวางไว้เนี่ยใช้งานกันได้หรือเปล่า เอาละครับแมตช์นี้แหละจะเป็นแมตช์แห่งประวัติศาสตร์คุณผู้ชมได้ดูครับลมหายใจกรดลมหายใจสดชื่นปล่อยไปจังหวะนี้แล้วเขาติดกัดกร่อนไปถึงสามตัวเมื่อติดกัดกร่อนถึงสามตัวเนี่ยโบลอสผมจะได้ buff เพิ่ม damage มานะคุณผู้ชมแล้วก็โจมตีไปครับแล้วเขาโดนระเบิดไปโอเคตอนนี้กองหน้าเขาตายไปสองแล้วก็เกือบจะตายไปตัวที่สามเรียบร้อยครับแล้วผมก็ได้ buff กระหน่ำมาครับแล้วผมก็ยิงเข้าไปครับแล้วเขาเกือบจะตายแล้วเขาก็โดนระเบิดนี่ครับผมตีแบบติดบทขยี้แบบว่าเป็นการวางแผนที่เราวางแผนไว้เป๊ะๆแล้วเขาก็มาฮุกอชูรามารับงัดขึ้นมาโอ้โหแล้วลอยฟ้ามาหานาทีมาหานภาแล้วผมก็ตายไปเลยครับแต่ว่าผมได้ฝากรอยแผลไว้ที่เขาแล้วตอนนี้เขาติดบทขยี้ไปแล้วคุณผู้ชมแล้วผมก็ลมหายใจกลดลมหายใจสดชื่นไปอีกรอบนึงครับแล้วเขาก็เรียบร้อยเขาเหลือดวงแค่ตัวเดียวครับแล้วก็บิสคิงขวนให้ติดบทขยี้ไม่ใช่บทขยี้ติดรับ damage เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับบอลพลังงานเคลียร์โล่เข้าไปปรับโอเคแล้วก็ตาโบลอสพระเอกของเราโบลอสครับออกไปจังหวะนี้ครับลูกเตะราชันชันชันเตะไปครับแล้วก็ด้วงนอนเทงเต้งไม่โอ้โหโดนไป <laughs> เท่านี้ฉันก็ชนะแล้วจงโดนสะท้อนตายไปซะ เดี๋ยวก่อนถึงฉันจะเตะนายไม่ตายก็จริงแต่ว่าฉันยังมี combo ลับอยู่จงดู ฮะไม่จริงนะตาโบรอสพระเอกของเราโบรอสครับออกไปจังหวะนี้ครับลูกเตะราชันชันชันเตะไปครับแล้วก็ด้วงนอนเทงเต้งไม่โอ้โหโดนไปสี่ล้านหกคุณผู้ชมแล้วไม่ตายครับแต่ว่ามีบิสคิงเข้ามาซ้ำนี่ไงคุณผู้ชมมันเป็นพลังของบิสคิงครับเมื่อกี้เนี่ยที่โบรอสเตะไปอะทำ damage ไปถึงสี่ล้านหกแต่ว่าด้วงไม่ตายแต่ว่าเจ้าบิสคิงเนี่ยมันซ้ำก่อนที่ด้วงอะจะสะท้อน damage มาหาเราเราเลยเราเลยชนะนะคุณผู้ชมเพราะว่าเวลาตัวที่มันติดรับ damage เนี่ยแล้วถูกโจมตีบิสคิงจะทำการโจมตีซ้ำไปอีกหนึ่งทีก็คือถ้าบิสคิงไม่ได้โจมตีช็อตเมื่อกี้หรือว่าด้วงของคุณกายหงิดติดไม่ย่อท้อผมแพ้อย่างแน่นอนผมจะโดนระเบิดตายทั้งทีมอย่างแน่นอนคุณผู้ชมแล้วแมตช์นี้เลยครับก็ทำให้ผมได้ rank อันดับหนึ่งของไต่เขาศึกดวลปีศาจศาสตร์ศาสตร์ศาสตร์โอ้โหเป็นยังไงอย่างเท่เลยก็ขอยืนรอแบบนี้สักพักหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวคุณกายหงิดก็คงจะตื่นนอนแล้วก็มาจัดการตบผมลงไปเหมือนเดิมแต่ก่อนหน้านั้นผมก็ขอยืนบนนี้แอ๊กแอ๊กก่อนแล้วกัน <laughs> เฮ้ยทำไมอยู่บนยอดเขาแล้วมันรู้สึกแบบว่าวิวสวยจังเลยอ่ะอืมอ้าวว่าไงล่ะเจ้าโกริบัสทำไมแกไม่อยู่เฝ้าบนยานล่ะเดี๋ยวนี้แกหัดอู้งานอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวฉันก็ไม่จ่ายเงินเดือนซะหรอกโอเคครับคุณผู้ชมแล้วก็พอเท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มไร้สาระแล้วเราก็จะออกทะเลกันไปเรื่อยๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการวางแผนไปจัดการทีมของคุณกายหงิดนะครับบอกเลยว่าทีมปีศาจธรรมดาชนะไม่ได้เราต้องเล่นทีมปีศาจทีมนี้เท่านั้นถึงเราจะสามารถล้มด้วงของคุณกายหงิดตัวเดียวได้ย้ำนะว่าแค่ด้วงตัวเดียวเอาละครับผมและถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยเอาไว้เจอกันคลิปหน้าถ้ายังมีส่วนวันนี้ผมโปรเต้คงต้องลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมจากใจจริงจุ๊บจุ๊บ